ตอนนี้พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ถ้าขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่ เอาเป็นว่า ข้าบุรพา จะถือห่อระเบิด บุกเข้าไปในกองค่ายของมัน ฝากห่อจดหมายไว้ให้ลูกข้าด้วย นี่คือรีโมท ข้าบอกคำว่ารักชาติ กดได้เลย
ผู้กองครับ ขอให้ผมสองคน ได้สรรเสริญผู้กองหน่อยได้ไหมครับ พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพัมพัมพะรำพัมพามพัมพามพาม พาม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 พะรำพาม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 พะรำพัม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 พามพะรำพัมพามพามพาม ไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว